Flower the flower
Flower
flower แปลว่า ดอก
สี
ไม้ อ่า flower คำนี้นะคะ
นี่
F L O
เอา
W E R flower แปลว่าดอกไม้
โอ้โห ดอกไม้
ดอกไม้ flower is flower is
สี
ดอกไม้นี้คือสี yellow ดอกไม้นี้
Yellow
คือสี yellow The flower is yellow เขาบอกว่าดอกไม้นี้คือสีอะไรคะ yellow เนี่ย yellow คือสีอะไรคะ
สีเหลือง
ใครตอบสีเหลืองยกมือขึ้น
เหลือง
ใครว่าเยคำว่า yellow แปลว่าสีเหลือง อ่า งั้นเรามาดูคำตอบกันนะคะว่าจะตอบสีฟ้า สีเขียว หรือว่าสีเหลืองนะคะ มาดูกันนะคะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สีเหลือง ถูกต้อง เก่งมาก เก่งมาก อ่า มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไป เด็กๆเริ่มเก่งแล้ว จำคำศัพท์สีได้ด้วยนะคะ มาดูข้อต่อไปกัน
ไม่อยากพูด
อ่า อุ๊ยเด็กๆ
ป้า
เห็นรูปอะไรคะ
จะพูดจะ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 ปัดถึงจะ
เห็นรูปหนังอะไรคะ
ไม่ทันแล้ว ฉันนัง
ตูดจะ
หนังสือ
จุดจะ จับ
ฉันเขียนแล้ว
ธีรดล ธีรดลอย่าทำเสียงประหลาดสิครับ เพื่อนเรียนอยู่เนาะ ระหว่างเรียนคุณครูเมย์บอกแล้วนะว่าไม่ให้เด็กๆทำเสียงแปลกๆนะคะ
ทั้งสือ
เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงครูเมย์นะ อ่ะมาดูนะคะ เขาให้รูปหนังสือมา
ทั้งสือ
ด้าน
แต่เขาไม่บอกว่าหนังสือคือสีอะไร
เอาใส่
งั้นเรามาดูข้อ A นะคะว่าเขาให้สีอะไรเรามาบ้าง
ไหน
สีแรก
ว่าปิดเสียงเปิดเฉยเลย
เขาให้สีอะไรมาคะ
ชมพู
อ่า ชมพู ชมนะคะ ชอโอมอชมนะเด็กๆ
ดู
ไม่ใช่ชามพูนะ ไม่ใช่ชามนะ เด็กๆชอบพูดสีชมพูผิดเสมอเลย สี
ชามพู
ชม พู ไม่ใช่สีชามพูนะคะ
ชาม
อ่า ชมพู ไหนๆเด็กๆลองพูดสีชมพูสิคะ
ชม
สีชมพู
อ่า สีชมพูนะคะ ถูกต้อง อ่าชอโอมอชม
ชมพู
พออูภู ชมพู อ่า สะกดอีกหนึ่งรอบ ชอโอมอชม พออูภู ชมพู นี่คือสีชมพูนะคะ ข้อ B ค่ะ มาดูสีต่อไป อ่า สีอะไรคะเนี่ย
สีส้ม
ส้มอ่า
สีส้ม
อ่า วิธีการสะกดนะคะ สอโอมอสม สมไม่โท ส้ม
ต้ม
สอโอมอสม สมไม่โท ส้ม
ส้ม
ต้ม
อ่า นี่คือสีส้ม ข้อต่อไป สีอะไร อะไรเอ่ย
นอ
น้ำอะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำ
สีน้ำตาล อ่ะเรามาดูนะคะว่าสะกดสีน้ำตาลอย่างไร
บอ
นออำนำ นำไม้โท
อา
โอ้
น้ำ ตออานอตาล สีน้ำตา
ตา
ตา
ล
ล
อ่า สีน้ำตาล เราสะกดภาษาไทยไปแล้ว
บุตร
เรามาฟังคำถามภาษาอังกฤษกัน คำถามภาษาอังกฤษถามว่า the book the book
ลูก
book คำนี้แปลว่าหนังสือ
สือ
อ่า the book แปลว่า หนังสือ The book is
อิส
orange.
อิน
The book is
ต้ม
orange เขาถามว่าอะไรคะ
สี
หนังสือนี้สี
สีอะไร
orange
สีส้ม
หนังสือนี้สี orange แสดงว่า orange คือสีอะไรเนาะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักใครรู้บ้าง
สีส้ม
อ่า
สีส้ม
คนไหนคิดว่าคือสีชมพูยกมือขึ้น
ไม่ใช่
ไม่มี ไม่มี คนไหนคิดว่าสีส้มยกมือขึ้น โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าคำว่า orange ใช่สีส้มจริงหรือไม่นะคะคำถามถามว่า the book is orange คำตอบที่ถูกต้องก็คือสี สีส้ม ตอบถูกเก่งมาก เก่งมาก